ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในปักษ์แรกในเดือนพฤศจิกายนนี้ ในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดี แต่คุณนั้นจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ก็อาจเป็นไปได้การงานของคุณนั้นอาจจะมีความเสียหายจากอารมณ์ของคุณที่ไม่ค่อยนิ่งในช่วงนี้ หรือมีความอารมณ์ร้อนในการทำงาน ก็ขอให้คุณนั้นตั้งสติในเรื่องของการทำงานให้ดี การงานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี จะสร้างชื่อเสียงให้กับคุณมากเป็นพิเศษ ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้การงานของคุณนั้นอาจจะต้องพึ่งพาอาศัยตนเองมากเป็นพิเศษ อาจจะมีความรู้สึกโดดเดี่ยวในเรื่องของการทำงาน แม้กระทั่งใครที่มีลูกน้องก็อาจจะต้องแบกรับภาระหรือมีปัญหากับลูกน้องบริวารทำให้คุณนั้นหงุดหงิดใจก็อาจเป็นไปได้ แต่หากคุณมีความตั้งใจจริงแล้ว มีความมุ่งมั่น มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานได้เงินได้ทอง ในช่วงนี้มากเป็นพิเศษ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ หากคุณวางแผนทางการงานให้เป็นอย่างดี ก็ยังถือได้ว่าคุณยังมีโอกาสดีๆเกี่ยวเรื่องของการทำงาน คุณอาจจะอ้างว้างเหน็ดเหนื่อยสักเล็กน้อยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานก็ขอให้คุณนั้นมีความมุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจ คุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีจากความมุ่งมั่นของคุณ สำหรับในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ต้องบอกว่า คุณอาจจะค่อนข้างที่จะหมุนเงินตัวเป็นเกลียวเลยทีเดียว หรือมีปัญหาในเรื่องของรายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควร การเงินของคุณในช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่คุณนั้นไม่คาดคิด ซึ่งอาจจะเป็นได้ในหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การดูแลบ้านช่อง หรือค่าใช้จ่ายที่คุณคาดไม่ถึง รวมถึงค่าใช้จ่ายที่อาจจะมาจากคนอื่น ซึ่งคุณจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบในช่วงนี้ก็อาจเป็นไปได้ ก็ขอให้คุณนั้นมีสติให้ดีเกี่ยวกับการหมุนเงิน เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน การเงินของคุณนั้นก็จะไม่เดือดร้อนมากจนเกินไปนักสำหรับในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ต้องบอกว่าความรักของคุณในช่วงนี้ก็ยังถือได้ว่าเป็นความรักที่ดี แม้ว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องอื่นๆอยู่บ้าง แต่คู่ของคุณนั้นก็จะช่วยชี้แนะช่องทางในการที่จะทำมาหากินได้เป็นอย่างดี สำหรับชาวลัคนาราศีตุลที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ คุณก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนใหม่ๆ ก็อาจเป็นไปได้ แต่ก็อาจจะยังไม่ค่อยเปิดใจมากนัก เนื่องมาจากว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณจะต้องพึ่งพาอาศัยตนเองให้มากให้ดีเสียก่อน หรืออาจจะเข็ดกับในเรื่องของความรักในอดีตที่ผ่านมาทำให้อาจจะยังไม่ค่อยเปิดใจมากนัก และรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขดีสำหรับชาวลัคนาราศีตุลที่มีคู่อยู่แล้ว ก็ค่อนข้างที่จะมีการเอื้อเฟื้อกับคู่ครองของคุณได้เป็นอย่างดี คู่ของคุณนั้นในช่วงนี้ก็จะคอยสนับสนุนเกื้อหนุนในการทำมาหากิน หรือคอย support คุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจิตใจ หรือในเรื่องของสิ่งภายนอกที่จะทำให้คุณนั้นมีกำลังใจในเรื่องของการทำงานได้เป็นอย่างดี ดังนั้นในช่วงนี้ถือได้ว่าคู่ของคุณนั้นจะนำพาสิ่งดีๆมาให้กับชาวลัคนาราศีตุลอย่างแน่นอน